อุ้ยสวยโอ้โห โดนแช่แข็งไปแล้วต่อเลยละกันโอ้ยโดนดิโดนไปดิโอ้ ดูดิ แช่แข็งหลายตัวมา3ตัวแล้วโดนไป3ตัวนี่โซคิงขึ้นมาฮะ โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับตัวบรูคนะผมพาเกาะโฮเค้กนะฮะก็ร่างใหม่ที่เพิ่งเข้ามาผมของบรูคนะมาเป็นสายวิ่งสีเขียวนั่นเองนะผมเป็นตัวที่โคตรเก่งอีกตัวหนึ่งเลยนะผมก็ skill หนึ่งเป็น Swallow Banderole นะครับผมชื่ออ่านยากมากเลยนะ พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูนะผมที่อยู่ในระยะไกลนะและมีโอกาสมอบสถานะแช่แข็งนะผมอีกทั้งยังมีโอกาสสร้างการโจมตีที่มอบความเสียหายในช่วงเวลาที่กำหนดด้วยนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน skill ต่อไปเป็น skill โซคิงนะฮะทำให้โซคิงปรากฏตัวขึ้นนะผมมีโอกาสมอบสถานะสลบนะใส่ศัตรูนะผมในระยะกลางนะครับผมแล้วก็ อีกทั้งยังลดพลังโจมตีด้วยนะผมลดความเร็วด้วยนะฮะ โซคิงเนี่ยจะหายไปเมื่อเราตายหรือว่าหมดเวลานั่นเองนะผมก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะผมเหมือนมาเจลแลนเลยนะคล้ายๆกันแต่ผลคนละอย่างกันนะผมส่วนคุณสมบัติเนี่ยตอนที่สร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติครั้งที่3เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งระยะสั้นนะผมโดยโอกาส 50% โอ้ 50% นี่เยอะนะครับผมก็ 50-50 ฮะทำให้สถานะไฟช็อตไร้ผลและทำให้สถานะชิงหัวใจไร้ผลอันนี้ปกติของบรูคอยู่แล้วนะฮะตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 2จะยกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีของศัตรูนะผมความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% โอ้ยดึงธงเร็วขึ้นแน่นอนนะโคตรเร็วแน่นอนย่นเวลา cooldown ของ skill 2ลง 30% นะผมและฟื้นฟูพลังชีวิต โอเค ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 50% เมื่อทีมตัวเองครอบครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม มาครับผมเกมแรกนะเป็นด่านชาบอนดี้ช่วงเย็นนั่นเองนะครับผมบรูคเนี่ยผมได้เอาลองไปเล่นดูแล้วนะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างที่สนุกเลยทีเดียวนะฮะคือตู้ legend เดือนนี้เป็นตัวที่แบบโอ้ยเป็นคู่ที่แบบเก่งทั้งคู่เลยนะครับผมเป็นกลุ่มหมวกฟางร่างใหม่ทั้งสองร่างที่เก่งทั้งคู่เลยนะฮะก็แล้วแต่คนจะชอบนะแล้วแต่คนชอบนะผมถ้าใครอยากได้ก็สุ่มเลยนะผมทั้งบรูคทั้งนามิเลยนะฮะ โอเคครับผมเปิดตัวโคตรเท่เลยครับผม โอเคทีมเรามีบรูคด้วยนะ ทีมนู้นก็มีบรูคนะผมมีโรบินด้วยครับผมโอเค ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาบรูคเป็นตัวที่เล่นสนุกมากครับผมไม่เชื่อเราเอาไปลองดูกันได้นะฮะ skill แต่ละ skill นี่โคตรเกรียนนะผมโคตรป่วนเลยเป็นสายวิ่งด้วยนะผม มาฮะดึงธงกลางก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ทันไหมน่าจะทันอยู่นะ ดึงเลยแล้วกันโอเค ไปช่วยเพื่อนหน่อยฮะอุ้ยสวยโอ้โห โดนแช่แข็งไปแล้วต่อเลยแล้วกันโอ้ยโดนดิโดนไปดิโอ้ ดูดิ แช่แข็งหลายตัวมา3ตัวแล้วโดนไป3ตัวนี่โซคิงขึ้นมาฮะ ติดมึนต่อติดมึนต่ออะไรอะไรอุ้ยมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ดึงธงก่อนนะผม โซคิงใหญ่เกินตัวใหญ่เกินนะ อ๋อนี่ติดมึนเนี่ยติดสลบติดสลบ แช่แข็งต่ออุ้ยดูดิ ยังป่วนเลยผม ติดแช่แข็งไหมล่ะแช่แข็งสวย ยังไงฮะยังไงมาดิมาดิเอ้ย ติดมือโดนควันของสโมเกอร์ฮะหลบมาก่อนแล้วก็ skill โอ้โหไม่ทัน โอเคครับสวยเพื่อน เราโซคิงขึ้นมาเอา ชนะแล้วเหรอโอเค อะไรวะเนี่ยโอเคครับแมตช์เมื่อกี้ถือว่าแบบ warm ไปก่อนแล้วกันนะมันชนะเร็วเกินไปนะผมโอเคมาดูกันอีกสักเกมนะฮะ ก็โอ้ยทีมโอ้ยมีบรูคเยอะมากเลยทีมผมมีตัวหนึ่งฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับผมก็ต้องลองจริงๆนะฮะบรูคเนี่ยต้องลองเล่นจริงๆฮะมันสนุกมากเลยนะครับผม ส่วนเรื่อง meta จะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอติดตามนะว่ามันจะขึ้นมาเป็นระดับแบบเก่งเท่า God ได้ไหมนะผมแต่ว่าอาจจะผมว่าอาจจะ God น่าจะเก่งกว่าอยู่นะฮะ God น่าจะครองอยู่แต่เดี๋ยวนี้ God ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะผม ก็มีตัวปราบ God มาเยอะนะฮะ โอเคครับแต่ผมพูดถึงในระดับ legend นะผมของกลุ่มหมวกฟางนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเหมือนเดิมเลยฮะ <laughs> แมตช์เดิมก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับผม ทีมนู้นก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวพุ่งไปหาเลยไหมพุ่งแช่แข็งไปก่อนเลยเอ้ย อินุอาราชิครับผมโดนไปแช่แข็งเรียบร้อย นามิก็โดนนะแช่แข็งฟันไปเอ้ยโอกาส 50% 50-50 อะมันเยอะมากเลยนะเนี่ยทำมันเล่นไป แล้วก็โซคิงขึ้นมาสลบไปเพื่อนแล้วก็ดึงธงเลยดีกว่า สลบไปดิสลบไป <laughs> ฟันโอ๊ย อินุอาราชิครับผม นามิ <laughs> เอ้ยโดน skill ไปฮะมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ <laughs> อุ้ยโซคิงคำรามครับผม อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะ skill เขากว้างด้วยฮะ แล้วก็ skill น้ำแข็งของบรูนี่คือแบบสวยมากเลยนะ โอเคครับคาวานิส skill ว่าหลบก่อนอย่างสวยงามครับผมเป็นไงฮะ perfect dodge โคตรเทพโซคิง ขึ้นมาเลยครับผมยังไงโอ้โหโดนติดตัน สวยละ นานด้วย นามิไปไหนเนี่ยอ๋อนามิเพื่อนเราครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปยึดธงตรงนู้นดีกว่าผมไม่มีคนแล้วนะ อุโซคิงหมดเวลายังเนี่ยนานอยู่เนี่ยเอาไปเล่นไป เกือบ10 วิเลยนะผม โอเคหายไปละ โอเคเรายืนรอธงนี้ก่อนนะรอคนมาแบบจะดึงธงนะฮะเดี๋ยวเก็บเนื้อก่อนนะผม สวยโอเค ทีมเรากำลังนำอยู่เลยนะฮะ 3-2 แล้วข้างบนเกิดเหตุชุลมุนอะไรกันเนี่ย อุ้ยโซคิงตัวเบลเลอร์เลยวะ อุ้ยอย่าไปเล่นด้วยอ่ะอุ้ยคามาดิสอย่า จำชื่อท่าไม่ได้อะมันว่าเรียบร้อยอ่ะ แช่แข็งแล้ว จำ ชื่อท่าอ่านยากมากครับผม เราอุ้ยตีอะไรวะเนี่ยตีกระแพง โอเคนามิมาแล้วอินุนาชิด้วยครับผมเดี๋ยวมันจะมาดึงธงนี้ดิเรา โซคิงวู้ <laughs> สลบไปฮะ อะไรอะไรอะไรจะดึงเหรอจะดึงเหรออะไรอินุอาราชิเรียบร้อยแช่แข็งไปฮะ3 2 1ขอทีนึงโอเคชนะอีกแล้ว จบเร็วอีกแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรไปดูอีกสักเกมนึงฮะมาครับผมเกมที่3ด่านเดิมเลยชามันดี้อีกแล้วครับผม โอเคครับผมโอ้ย ทีมนู้นมีหนวดดำด้วยครับผมหนวดดำโอเค ในเวลาวัดแล้วนะฮะแต่เราแพ้สีอยู่ดีครับผมแล้วเป็นสายวิ่งด้วยนะฮะเล่นให้เหมาะเป็นสายวิ่งหน่อยนะไม่ใช่สายหมัดนะครับผม ต้องไปเน้นดึงธงหน่อยนะครับผม2แมตช์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะชนะเร็วเกินไปนะผมเดี๋ยวแมตช์นี้ต้องแบบยาวๆหน่อยแล้วนะฮะเล่นให้มันยาวๆหน่อยนะผมแต่ skill ถ้าดูเนี่ยก็น่าจะรู้ว่ามันค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นตัว legend ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ก็ไปสุ่มซะนะฮะพูดขนาดนี้แล้ว <laughs> ก็แล้วแต่นะก็เก็บเพชรไว้ก็ได้นะผมเดี๋ยวมันก็วนๆมาอีกนะฮะ2ตัวนี้เก็บเพชรไว้สุ่มอีกดีกว่านะผมโอเคจังหวะนี้ซันจิเราถึงก่อนโอ้แต่ดึงไม่ทันมันอยู่ในเขตพอดีโอ้โหโดนไหมฮะ skill เด้งโดนหนุนนำเฉยโอเค เราก็ชาร์จน้ำแข็งไปเลยแล้วกันโอ้โดนมันดูดพอดีฮะ จังหวะมันดูดพอดีโอเคเดี๋ยวไปดึงธงนี้กันดีกว่า เรียบร้อยโอเค จะมาไหมจะมาไหมไม่มีคนมาแล้วผมเราไปใช้โซคิงตรงกลางมาเลย โซคิง อุ้ย summon โซคิงออกมาแต่โดนอะไรเนี่ยไม่รู้โดนซันจิหรือเปล่าฮะอุ้ยซันจิติดสลบเหรอสลบเรียบร้อยแช่แข็งไปดิ skill แช่แข็งจำชื่อท่าไม่ได้ขอโทษด้วยฮะ อะไรอะไรโซโลโอ้โหโซโล auto click เหรอ auto click เหรอฮะ เดินติดกำแพงอย่างนั้นแหละจะเล่นไหมโอ้โห โอเคเราดึงมาฮะอุ้ยโซโลเป็น bot ปะเนี่ย <laughs> ไม่ตีเราเฉยเลยฮะ มีฮอกโซโลเหรอมีฮอกโซโลก็โซคิง ตรงกลางเลยแล้วกันโดนไป2ตัวฮะโดนโซคิงไป โดนสลบไปฮะแล้วก็แช่แข็ง โอ้โหโคตรเท่ โอเคฮะอุ้ยแช่แข็ง2ตัวโดน2ตัวเลยครับผม เราก็ต่อเลยต่อเลยโอ้ไม่ติดสถานะว่ะ เราก็ตีโซโลต่อ ติดไหมเรียบร้อยแช่แข็งไป มีฮอกเรียบร้อยอุ้ยติดโคตรง่ายครับผม แตกไปดีแตกไป สวยสวย โอเคนะ 4-1 ใสๆนะจังหวะนี้ ยืนแช่ธงไว้ก่อนนะผม รอโอ้นี่ก็ชิมะอ๋อเรียบร้อย <laughs> แช่แข็งอย่างง่ายครับผม โอเคจังหวะนี้รอมันไปธงกลางวะ เราแดดมาก่อนแดดมาก่อนมันหนีไปนู่นแล้ว ลองกลับมาก่อนนะโอ้ยโอ้โหโดนรูมของรอไปครับผมไม่ทันได้มอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีมเราโอ้ย สวยแล้วตายกันหมดเลยครับผม โอ้จังหวะนี้ โดนมันนำยับแล้วไม่ โอ้ No no ไปไปเพื่อน ไปลุย โอ้เหมือน2เกมที่แล้วจบง่าย2เกมที่แล้วจบง่ายเกินไปแล้วผมเกมนี้เลยจะแพ้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะใกล้แพ้แล้วนะผมเวลาไม่น่าจะทันแล้ว ไอ้ลูฟี่นี่มันยังไงวะฮะลูฟี่ยังไงวะฮะโอ้แพ้จนได้ครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับบรูคโฮเค้กนะผมส่วนตัวเนี่ยผมให้ skill สัก8เต็ม10เลยก็ได้นะฮะก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวทั้งแช่แข็งทั้งสลบนะผมเป็นตัวที่มีซีซีเยอะมากเลยนะครับผม ก็ส่วนโมเดลเนี่ยค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะฮะโอเคถ้าใครถูกใจเนี่ยก็สามารถแบบไปสุ่มได้เลยนะฮะโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ